รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand Reality รูปแบบใหม่ที่จะเคียงข้างทุกฝันปั้นให้เป็นจริง สนับสนุนทุกความฝันโดย Rejoice และ Olay และมาในวันนี้ก็ถึงคราวของนักแสดงหนุ่มมาดกวนอย่างคุณแจ็คแฟนฉันกับภารกิจณตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปชมพร้อมกันเลยครับ
และภารกิจ 48 ชั่วโมงในการตามหาทูตสาวตัวแทนชุมชนเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของคุณแจ็คแฟนฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ
ได้มาเป็นตัวแทน ผู้สรรหาใช่ไหมครับผมเกี่ยวกับ สาวๆก็เลยรู้สึกว่าถนัดมากครับผม
แล้วตอนนี้คุณแจ็คก็เดินทางมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันแล้วล่ะครับ
ผบ.น็อตนะครับก็ให้ภารกิจผมมาเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนี่ยังให้ครับซองจดหมายมาผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดอ่านก่อนสำหรับภารกิจของคุณคือคุณต้องรวบรวมสาวงามทั่วชุมชนตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช มาร่วมทำกิจกรรมให้มากที่สุดเพื่อชวนมาร่วมทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตหรือความสามารถของพวกเธอเพื่อเป็นตัวแทนทูตสาวประจำชุมชนที่พร้อมเป็นตัวแทนเผยเอกลักษณ์ชุมชนสู่สายตาคนทั้งประเทศ ไปยาวไปไม่เคยมาด้วยจังหวัดนี้
เมืองแห่งอารยธรรม ด้วยประวัติศาสตร์อันเลื่องชื่อ แหล่งพระธรรมที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่คู่ควรแก่พี่น้องชาวใต้ ที่นี่จังหวัดนครศรีธรรมราช และตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ให้ปอดได้สูดอากาศที่ดีที่สุดในประเทศ ชุมชนที่ร่วมกันสืบทอดความยิ่งใหญ่ แห่งวิถีชีวิตท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยทั่วประเทศได้สัมผัสถึงความเป็นปักใต้ที่ยิ่งใหญ่ ในศิลปวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงาม และนี่คือหนึ่งใน7ตำบลที่ใช้หัวใจในการสืบสานวัฒนธรรมบ้านเกิดให้ยั่งยืนกับตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้คุณแจ็คก็ได้มาพบในอำเภอตามที่ผบ.น็อตบอกกันแล้วล่ะครับ
ครับคุณแจ็ค
ท่านนายอำเภอนะครับกิติพันธ์เพชรชูใช่ไหมครับผม
เพชรชูครับครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับท่านครับ
อยู่ที่อำเภอลานกาตำบลเขาแก้วครับซึ่งเป็นจุดที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้ โอ้ บรรยากาศดีมากนี่คือข้างล่างก็เป็นริมทาน
ลำธารครับ
ลำธาร
ข้างบนก็มีต้นไม้สวยๆมากครับ
ผมคิดว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยต้องสงสัยเหมือนผมก็สงสัยนะ
ครับ ฮะ
อำเภอลานสกาเนี่ยคือที่นี่เขามีแร็กเก้เยอะหรือว่าอะไร
ครับ
ปัดโถไม่ใช่แล้วมั้งครับคุณแจ็คมันคนละสกากัน
อ๋อไม่ใช่ครับลานสกาอย่างนี้ครับ
ทำไมชื่อ คืออะไรผมไม่ได้กวนท่านนะนี่ผมอยากรู้จริง
ที่เขาเล่ามาเมื่อ
ครับท่าน
สมัยก่อน พระเจ้าศรีธรรมโศกราชพร้อมอนุชาท่านกับพระอนุชาเนี่ย
ครับ
ส่งเล่นสกาคล้ายๆกับหมากรุก
คือว่า อ้าว
<laughs> เป็นกระดานนะเป็นกระดาน
ไม่รู้จริงๆโทษทีครับ
คล้ายๆหมากรุก
ครับท่านและภารกิจในวันนี้ครับท่านที่ผมต้องมาตามหาเนี่ยก็คือผมอยากได้สาวงามนะครับสเปคของผมเลยคือผิวขาวใสผมสวยยิ้มมีเสน่ห์และที่สำคัญครับท่านคือรักบ้านเกิดครับ
ครับ บ้านเกิด เรื่องนี้จริงๆผมไม่ค่อยถนัดนะครับ
ครับ
<laughs> แต่
<laughs> แน่นอน
น่าจะ หาได้ครับเพราะในตำบลเขาแก้วเราเนี่ยมีอยู่6หมู่บ้าน
6 หมู่บ้าน
6 หมู่บ้าน พอหาได้
วันนี้ผมต้องไป6หมู่บ้าน
ครับ
เหมือนผมเป็น ผู้ว่าไปหาเสียงอะไรประมาณนี้นะต้องไปทุกหมู่บ้านนะท่าน
<laughs> ไปดูหมู่บ้านครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
นะครับท่าน ได้ครับท่านครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คุณแจ็คก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปทำภารกิจกันแล้วครับคุณแจ็คจะสามารถรวบรวมสาวงามในชุมชนได้มากแค่ไหนต้องมาตามลุ้นกันล่ะครับ
ไปเลยลูกพี่เราไปตามหาสาวงามกัน
ดูท่าคุณแจ็คจะมั่นใจมากๆเลยนะครับในวันนี้
ถามมอเตอร์ไซค์ก่อนพี่จอดขี่ที่มอเตอร์ไซค์เลยสวัสดีครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ30กว่าแล้วค่ะ
30โอ้โหจบแล้วพี่ไปที่โรงเรียนคีรีกันนะพี่นะอายุเท่าไหร่ครับ27อายุ27เกินครับผมแม่สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แม่70กว่าอายุเกินป่ะ <laughs> เกินที่เราไปบ้านแรกๆช่วงแรกๆที่เราไปที่แบบว่า เจอแต่คนแก่ๆ <laughs> แล้วมันก็รู้สึกว่า โอ้โหงานเหนื่อยเหมือนกันนะ มาอีกหนึ่งท่านดีกว่าที่เขาอยู่ที่นี่มาหลายปีนะครับผมคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เขาน่าจะตามหาผู้หญิงสาวงามให้ผมได้เยอะอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมถามเขาก่อนดีกว่า พี่ครับ สาว เดี๋ยว มาถามพี่นี่คือสาวงามที่นี่มีที่ไหนบ้างครับพี่ คุยกับผมดิ เนี่ยพออยู่มานานแล้วก็หยิ่งไม่คุยด้วยกัน พี่ โมโหอยู่โมโหไม่คุยกับเรา
ว่างนะฮะคุยกับวัว
ไปตามหาสาวงามดีกว่าไปแล้วพี่เจอกันครับ
แม่ดูท่าคุณแจ็คจะอารมณ์ดีอยู่นะครับเนี่ย ก็ด้วยอากาศที่บริสุทธิ์ของที่นี่ท่ามกลางธรรมชาติและความเป็นอยู่ของชุมชนที่ไม่เร่งรีบเต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่พอเพียงทำให้เราสามารถสัมผัสความสุขท่ามกลางอากาศดีๆได้ทุกแห่งในชุมชนแห่งนี้ แม้แต่คุณแจ็คก็ดูจะมีความสุขกับอากาศดีๆอย่างนี้ล่ะครับ
รุ่น ดีครับจอดก่อนจอดก่อน ผมมาดีผมมาดี
แม่ หาเองยังไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวช่วยกันแล้วล่ะครับ
เวลาพี่ไปจีบสาวจีบที่ไหน น้ำตกใช่ไหม work เลยฮะพี่พาไปหน่อยดิได้ปะช่วยแบบไปแก๊งกันพี่ปะนี่นำผมนะนี่นำเลย ไปเลยไปเลยพี่ตามไปเลยตามมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าไปเลยเดี๋ยวเราไปน้ำตก
น้องๆเขาก็มีน้ำใจนะครับนำทางแจ็คไปหาสาวกันละครับ
น้ำตกไกลปะ นี่เหรอ นี่น้ำตกกะโลม
และที่นี่ก็คือน้ำตกกระโรมน้ำตกขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงซึ่งอุดมไปด้วยธรรมชาติและพันไม้ที่หลากหลายมากมาย น้ำตกกระโรมมีต้นกำเนิดจากเทือกเขานครศรีธรรมราชไหลลงมาจากยอดเขาลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆมีหนานหรือชั้นถึง19ชั้นปัจจุบันเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวชมความหลากหลายของธรรมชาติเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและรื่นรมย์
ก็กว่าจะเจอคนแรกแจ็คก็เดินลงรถไปแล้วก็ถามคนแถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับเดินไปต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยเจอใครเลยอะอุ๊ยเดี๋ยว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 ลูกสาวอายุเท่าไหร่
9ย่าง20
ได้19ย่าง20 ได้
ตอนนี้ กำลังจะมีท้อง 3-4 เดือนเลยค่ะ
เอาท้อง 3-4 เดือนเหรอโอ้โห แม่ลูกสาวน่ารักมากสวยเลยนี่คือครบเลยนะตาที่ผมหายนะอย่างนี้เลยนะ
เข้าสู่ชั่วโมงที่ 12 แล้วครับคุณแจ็คยังหาสาวงามไม่ได้เลยครับ
ครับ อายุเท่าไหร่คะ5เหรอ เฮ้ยจะมีไหมอ่ะจะมีคนมาร่วมสนุกกับเราไหมอ่ะปรากฏไม่มีพอไม่มีปุ๊บทำไงก็เดินหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยจนเรารู้สึกว่า โอ้ ไม่อยากทำแล้ว
ดูท่าคุณแจ็คจะท้อซะแล้วครับไม่รู้ว่าคุณแจ็คจะสามารถหาสาวงามได้ตามเป้าหมายหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ